วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ เอ็มค่ายที่ดินสุพรรณบุรีเมืองเนอร์ครับผม วันนี้ผมพามาดูเอ่อพามาดูที่ดินดูแลบริการร่างการค่ายนะครับผม วันนี้ผมพามาดูที่ดินเอ่อที่ดินแปลงนี้อยู่ในตำบลเขตตำบลสระแก้ว ระหว่างตำบลสระแก้วกับตำบลดอนคา ที่ดินแปลงนี้จำนวน สิบสี่ ไร่เป็นที่นานะครับเอ่อคือเจ้าของที่ดินเนี่ยไว้วางใจให้ทางผมนะครับเอ็มค่ายดินสุพรรณบุรีเมืองเนอร์ติดต่อเอ่อ พวกสิบล้อแมคโครนะครับรถไถทำมามาทำโคกน่องนาขุดบ่อทำโคกปลูกบ้านนะครับผมนี่ ผมไปดูเลยครับจุดแรกที่ผมมายืนเนี่ยคือ บ่อนะครับบ่อบ่อเป็นบ่อเก็บน้ำนะครับเอ่อมีเลนระดับนะครับบ่อขนาดลูกเนี้ยประมาณสัก ไร่กว่านะครับ นี่นะครับ ตอนนี้พื้นที่ดินเนี่ยทำไปได้อยู่ราวประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับจะมีบ่อสองลูกนะครับแล้วก็รองหน้าร่องน้ำล้อมรอบ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นเอ่อเป็นทางเข้าทำที่โคกปลูกบ้านตอนนี้แมคโครสิบล้อกำลังทำอยู่ด้านนู้นนะครับด้านนู้นซึ่งด้านนู้นเนี่ยจะเป็นบ่อลูกที่สองเป็นร่องน้ำล้อมรอบนะครับ ก็ที่ผมพามาดูเนี่ยก็คือมาดูดูแลบริการร่างการค่ายนะครับนะครับห้องเอ็มค่ายดินสุพรรณบุรีเมืองเนอร์ก็ขออนุญาตพี่เจ้าของเข้ามาถ่ายทำในที่แปลงนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่เจ้าของนะครับที่ไว้วางใจให้ไว้วางใจให้ผมเอ็มค่ายดินสุพรรณบุรีเมืองเนอร์นะครับเข้ามาดูแลบริการร่างการค่ายนะครับก็ อันนี้ก็จะเป็นบ่อลูกแรกนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่เอาหน้าดินมาท่มนะครับเอาไว้สำหรับปลูกป่าปลูกต้นไม้นะครับ แล้วอีกอย่างนะครับที่ดินบริเวณนี้เหมาะกับทำสวนทำไร่แล้วก็ที่ดินบริเวณนี้น้ำไม่ท่วมด้วยนะครับก็เป็นที่ดินดีๆงามๆหนึ่งแปลงที่พี่เจ้าของเขาได้ซื้อไปแล้วก็มาทำปรับพื้นที่เป็นโคกน่องนาโคกปลูกบ้านนะครับ เนี่ยส่วนฝั่งนู้นนะครับเราก็จะเห็นเป็นชุดแมคโครสิบล้อกำลัง ถมดินนะครับถมดินปรับพื้นที่นะครับผม นี่ ก็ถ้าใคร ที่ซื้อที่ดินกับผมไปแล้วนะครับทางเราเองเอ็มค่ายดินสุพรรณบุรีเมืองเนอร์ก็จะมีบริการร่างการค่ายแบบนี้นะครับก็จะไม่ว่าจะเป็นขุดโคกน่องนานะครับ ขุดโคกถมบ้านขุดร่องน้ำขุดสวนขุดอะไรนะครับทางเราก็มีบริเอ่อบริการดูแลร่างการค่ายนะครับซึ่งวันนี้ผมก็พามาดู เอ่อความคืบหน้าบางส่วนของที่แปลงนี้นะครับที่แปลงนี้จำนวนสิบสี่ไร่เป็นที่นาเดิมนะครับแล้วก็ขุด ปรับระดับพื้นที่นะครับ แล้วก็มีถนนรอบด้านถนนรอบด้านของที่แปลงนี้นะครับก็เอามาให้ดูสำหรับคนที่ ซื้อที่ดินไปนะครับแล้วอยากจะทำแบบไหนอันนี้เราก็พามาดูที่ดิน เอ่อแปลงนี้นะครับว่าได้ทำประมาณนี้ประมาณนี้แบบนี้นี่ก็จะเป็นร่องน้ำเนี่ยนะครับเป็นร่องน้ำล้อมรอบ อันนั้นก็จะเป็นถนนล้อมรอบนะครับ แปลงนั้นเออเป็นที่ดินข้างเคียงนะครับผมนี่ สวยงามครับ เดี๋ยวส่วนตัวผมเองนะครับคืออันเนี้ยผมมาถ่ายให้ดูเป็นคลิปแรกนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาให้ดูตอนจบอีกทีหนึ่งนะครับว่าที่ดินแปลงเนี้ย ทำเสร็จไปแล้วเป็นรูปร่างยังไงบ้างนะครับผม ตอนนี้ผมก็เดินอยู่ในโคกที่ว่าจะปลูกป่านะครับปลูกต้นไม้นะครับเป็นหน้าดิน อันนั้นที่รถสิบล้อจอดอยู่ตรงนู้นนะครับนะตรงนั้นก็จะเป็นโคกปลูกบ้าน เป็นแล้วก็จะเป็นร่องน้ำร่องน้ำร่องน้ำนะครับล้อมรอบถนนล้อมรอบไปยันที่เลยที่ก็จะไปถึงตรงนู้นนะครับตรงที่แมคโครกำลังขุดตรงนั้นจะเป็นบ่อลูกที่สอง นะครับนี่ ก็เป็นการดูแลร่างการค่ายห้องเอ็มค่ายดินชลบุรีเมืองเนอร์อีกหนึ่งแปลงนะครับ ขอบคุณพี่เจ้าของที่ไว้วางใจนะครับที่ให้เรามาดูแลบริการร่างการค่ายเอ่อพาชุดสิบล้อแมคโครเข้ามาขุดที่ดินทำเอ่อมาขุดปรับที่ดินในที่แปลงนี้นะครับที่ดินแปลงนี้ก็จำนวนสิบสี่ไร่อยู่ในเขตระหว่างตำบลสระแก้วกับตำบลดอนคานะครับ เนี่ย สวยครับบ่อลูกแรกก็สวยแล้ว เดี๋ยว ใกล้ตอนเสร็จยังไงที่ผมจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนะครับสำหรับที่แปลงนี้ ดูบรรยากาศ แล้วก็อย่าลืมเลยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาเยี่ยมชม channel ของเอ็มค่ายดินชลบุรีเมืองเนอร์อย่าลืมเลยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมเลยคือกดกระดิ่งติดตามนะครับจะได้ทันคลิปขายที่ดินที่ผมมาลงให้ดูกัน ไม่ว่าจะชอบที่ดินแปลงไหนๆหรือว่าอยากจะดูแลบริการร่างการขายสอบถามบริการร่างการขายแบบที่แปลงนี้นะครับที่เรามาขุดโคกน่องนาปลูกบ้านขุดร่องขุดสวนนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้ นะครับ หรือจะนัดดูที่ดินจริงที่ผมลงค่าย ให้ดูอยู่ก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผม อันนี้ก็เป็นการปรับที่อีกหนึ่งแปลงที่เรามาดูแลบริการร่างการค่ายนะครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะมาให้ดูตอนเสร็จอีกทีหนึ่งนะครับว่า เสร็จออกมาแล้วจะเป็นรูปร่างยังไงบ้างนะครับผม ก็ยังไงวันนี้ผมขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะครับผม